สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภัสสร โรจน์มนันทกฤตนะคะ อายุ59 ปี ตอนนี้เป็นครูฝึกแอโรบิกที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองบ้านฉางค่ะ ทำมาประมาณน่าจะเกือบ 30 ปีแล้วค่ะ สอนอยู่หน้าที่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ก็รักการออกกำลังกาย ปกติก็มีร้านทำอยู่นะคะ แต่ว่าเราชอบการออกกำลังกาย แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ เพราะเราต้องทำตลอด กิจวัตรประจำวันเราต้องออกอยู่แล้วค่ะ แต่ละวันก็สบายๆ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เช้าก็ดูแลน้องหมา ตื่นเช้าตื่นสายได้ค่ะ แล้วก็เตรียมความพร้อมที่ว่าเราจะมาที่สนามนะคะแล้วก็ช่วงที่เราเตรียมก็ทำอะไรก็แก๊กดูแลต้นไม้ ทำ กิจวัตรส่วนตัวเราค่ะ เล็กๆน้อยๆ แต่ส่วนมากก็จะพักผ่อน เพราะว่าอายุเยอะแล้วจะเน้นพักผ่อนมากกว่านะคะ <laughs> เสื่อมทุกอย่าง แล้วก็มีปัญหาหลายๆอย่าง เพราะร่างกายเราก็จะเสื่อมลงตามอายุ เพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันตั้งแต่แรก คือออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อตามอายุของเราอะค่ะ ตามอายุน้อยก็ออกกำลังกายหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สอนก็ช่วง 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มค่ะ เซตเดียว ปกติก็ทำเมื่อก่อนก็จะมีหลายเซตสอนต่อๆกันไป แต่ว่าช่วงนี้พอเจอโควิดนะ เราก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ได้เซตเดียว ทุกวันเลยค่ะ ปกติเขาจะวันเว้นวัน แต่ว่าเราแข็งแรง แล้วก็สมาชิกเขาจะสลับกัน บางทีสมาชิกแม่บ้านเขาจะหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ แล้วก็พนักงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสลับกันมา ก็เลยแบบช่วงนี้สอนทุกวัน แต่ถ้าเราจะหยุดวันไหนเราก็แจ้งสมาชิกได้ว่าเราวันนี้ขอหยุดนะคะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถึงความเป็นครูจริงๆเนี่ยยากมาก แต่ว่าถ้าเป็นครูสอนทั่วไปแบบออกกำลังกายธรรมดาให้คนแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ค่ะ เป็นปกติแต่เนี่ยการที่เราสอนมานานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าใจว่าสมาชิกอ่ะอายุเนี้ยต้องเต้นแบบไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้ววันเนี้ยเราจะต้องคุมสมาชิกสอนให้ได้ให้เขาได้ออกกำลังกายให้ได้ให้ครบอะค่ะทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็กแล้วก็วัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูเป็นวันๆไปค่ะดูว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าสมาชิก เก่งแล้วก็มีอายุน้อยอะไรเงี้ยวัยรุ่นน่ะเราก็เน้นหนักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่วันค่ะต้องดูเป็นวันๆไปเพราะว่ามันเป็นสนามเปิดเพราะสมาชิกจะหลากหลายค่ะเขามากลุ่มหลากหลายค่ะ บางทีก็สมาชิกใหม่มาเงี้ยแบบไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยเราต้องคุมให้อยู่ว่าทำไงให้เขาแบบไม่ใช่ว่าเต้นไม่ได้แล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะไม่ออกกำลังกายเลยซึ่งอันนี้สำคัญที่สุดเราต้องพยายามดึงเขาอะว่าเขามาครั้งแรกนะต้องทำยังไงให้เขาสนใจแล้วก็ชอบแล้วก็รักการออกกำลังกายมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีอันนี้สำคัญนะคะค่ะ ไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายง่ายๆเพียงแต่ว่าเราก็อะไรที่เราชอบเราก็จะทำอะไรที่เราไม่ชอบเราก็พยายามหลีกเลี่ยงชอบในสิ่งที่เราทำอะค่ะ แล้วก็ จะดีกับตัวเราเองรักอะไรชอบอะไรเราก็ทำแบบนั้นนะคะ อันไหนที่ว่าเราไม่ชอบเราก็ให้ห่างๆไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีนะคะผู้ที่ย่างเข้าผู้สูงอายุเหมือนครูสอนนะคะก็จะใกล้60แล้วก็อยากให้ เน้นเอาการออกกำลังกายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเพราะมันสำคัญค่ะ ถึงจะสายไปหรือว่ายังไงมันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ออกกำลังกายเลยมาเดินก็ได้ค่ะมาเดินรอบสนามกีฬาค่ะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ